ประเด็นต่อไปนะคะ เกี่ยวกับเรื่องเล่าวงน้ำชาชายแดนใต้ค่ะ พี่ไชยยงค์คะวันนี้ในวงน้ำชามีการพูดคุยถึงเรื่องอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
เอาเรื่องใหญ่สำหรับคนภาคใต้วันนี้นะครับคือเรื่องที่ชุดหนุมานจากกองปราบนะครับจากสอบสวนกลางทางกรุงเทพนะครับกรมตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับสนธิกำลังนะครับเข้าตรวจค้นพื้นที่ทั้งหมดสิบห้าจุดนะครับทั้งในจังหวัดพัทลุงและในจังหวัดสงขลาครับเพื่อทำลายแก๊งอิทธิพลนะครับในพื้นที่ที่คนให้ความสนใจมากเพราะคดีนี้นะครับมันเป็นเรื่องที่คาบเกี่ยวกับเรื่องของแป้งนาโหนดครับซึ่งแป้งนาโหนดนี่ก็คือเป็นนักโทษที่หนีเรือนจำนะครับและถูกตัดสินคดีให้จำคุกตลอดชีวิตไปแล้วอีกหนึ่งคดีนะครับเพราะนั้นนะครับเรื่องที่ตำรวจชุดหนุมานนะครับบุกเข้าไปจับกุมผู้มีอิทธิพลในตำในตำบลฝาละมีอำเภอปากพยูนจังหวัดพัทลุงนะครับโดยที่สามารถจับกุมกำนันทูลและก็สามารถจับกุมพันตำรวจโทสัญญานะครับไม่ขอเอ่ยนามสกุลนะครับได้ทั้งสองท่านนะครับและก็ตามไปจับกุมมือปืนรับจ้างในพื้นที่ของอำเภอควนเนียงจังหวัดสงขลารวมทั้งไปจับกุมนะครับเลขาธิการ นายกเทศบาลตำบลปาดังเบซาอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาได้นะครับ นะได้ทั้งอาวุธได้ทั้งผู้ต้องหานะครับสำหรับคดีในการจับกุมครั้งนี้ครับเกิดจากคนสนิทของแป้งนาโหนดนะครับ
ครับ
ที่มีฉายาว่าหมีป่าบอนนะครับ ถูกมือปืนยิงเสียชีวิตต่อหน้าภรรยานะครับในพื้นที่ของอำเภอป่าบอนจังหวัดพัทลุงเมื่อหลายเดือนก่อนนะครับ นะแล้วก็ผลจากการสอบสวนเนี่ยครับ พบว่าหมีนาบอนคือคนสนิทเป็นมือขวาของแป้งนาโหนดนะครับ และผลจากการสอบสวนก็ทราบว่า มีกลุ่มที่เป็นผู้จัดหามือปืนนะครับนะก็คือกำนันอิทธิพลในพื้นที่ปากพยูนและตำรวจพันตำรวจโทนะครับที่เป็นสวสในสภ.ปากพยูนนะครับเป็นผู้จัดหามือปืนสำหรับมือปืนคนนี้นะครับเป็นผู้ต้องหาคดีค้ายาเสพติดครับ รับงานในการยิงหมีนาบอนตามข้อต่อรองของตำรวจก็คือถ้าไปรับงานยิงหมีนาบอนนะครับตำรวจจะจัดการเป่าคดีเรื่องค้ายาเสพติดที่โรงพักปากพยูนให้นะครับ <coughs> เป็นการทำงานแลกเปลี่ยนกันนะครับ ส่วนสาเหตุ <coughs> ในการที่หมีนาบอนนะครับ ถูกกลุ่มอิทธิพลนี้ยิงทิ้งนะครับก็มาจาก เรื่องที่นายก่อรักนะครับซึ่งเป็นเลขานุการของนายกเทศบาลตำบลประดังนะครับเป็นหนี้การพนันวัวชนไว้สองล้านบาทนะครับและไม่จ่ายนะครับและแป้งนาโนดมีคำสั่งให้หมีนาบอนนะครับเป็นคนไปเคลียร์หนี้ให้นะครับเพราะอาชีพของแป้งนาโนดก่อนที่จะถูกจับกุมครับก็คือคนที่รับเคลียร์หนี้นะครับ
อืมครับ
หมีนาบอนจึงไปทวงหนี้ของนายก่อรักนะครับนายก่อรักเป็นคนอยู่ในซุ้มเดียวกับกำนันทูล
อืม
กำนันทูลเนี่ยครับเป็นผู้มีบุญคุณกับพันตำรวจโทสัญญานะครับก็เลยไล่กันมาเป็นทอดๆด้วยการจัดหามือปืนไปยิงหมีนาบอนนะครับเพราะนั้นวันนี้ครับวงน้ำชาพูดคุยเรื่องนี้กันมากนะครับเหตุผลก็คือ
ครับ
กลุ่มคนที่ถูกจับครับถือว่าเป็นผู้มีอิทธิพลในท้องถิ่นและคาบเกี่ยวกับนักการเมืองระดับชาตินะครับโดยเฉพาะก่อรักนะครับเป็นที่ปรึกษาของประธานกรรมาธิการคณะหนึ่งในสภาผู้แทนราษฎรด้วยครับเพราะนั้นเนี่ยครับมีความเชื่อมโยงกับนักการเมืองทั้งพัทลุงและสงขลานะครับ
อ้าว ครับพี่ยงมันมันยังสามารถขยายผล ไปต่อบานไปต่อมากกว่ากำนันทูลมากกว่าทางตำรวจมากกว่าอะไรอย่างอย่างนี้ไหมฮะในแนวทางการสืบสวนครับ
คือคดีนี้ครับถ้าจะจบก็จบได้นะครับแต่คดีอื่นที่กลุ่มคนเหล่านี้ก่อไว้นะครับไม่ได้มีคดีเดียวอยู่ที่ว่าตำรวจกองปราบจะขยายผลคดีอื่นที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของจังหวัดพัทลุงหรือไม่นะครับ
อืมพอมาพูดถึงจับทีมสังหารสมุนแป้งนาโหนดได้เนี่ยหลายคนเขาก็ฝากถามพี่ไชยยงค์มาอีกสรุป แป้งนาโหนดตอนนี้พี่ไชยยงค์หลังจากที่พี่ไชยยงค์บอกว่าน่าอยู่ในทะเลเนี่ยเขามีความเคลื่อนไหวยังไงบ้างไหมฮะพี่ไชยยงค์พอจะได้ข่าวเขาบ้างไหมครับ
คือในความเคลื่อนไหวของเขานะครับเราก็ยังทราบว่าเขามีการติดต่ออยู่กับขบวนการของเขาในพื้นที่พัทลุงอยู่ตลอดเวลาครับโดยเฉพาะขบวนการสีเทานะครับในพื้นที่ของพัทลุงนะครับก็ยังติดต่อประสานงานยังมีการทำผลประโยชน์ด้วยกันเพราะเขาจำเป็นที่จะต้องหาหาเงินนะครับ
ครับ
ในการที่จะดำรงชีพทั้งแก๊งครับ
อืมและขบวนการของ
ก็เราเราเราจะพบว่าครับวันนี้ครับแก๊งเรียกค่าไถ่คนอินโดนีเซียนะครับซึ่งเป็นการลงมือของสมุนของแป้งนาโนดนะครับและนายและนายดาบตำรวจหญิงก็เป็นคนใกล้ชิดกับแป้งนาโนดนะครับที่ถูกควบคุมตัวและก็ถูกให้ออกจากราชการอยู่ในขณะนี้ครับวันนี้เราจะสังเกตว่าคดีนี้ก็ไม่มีความคืบหน้าครับ ทั้งที่ยังมีคนที่ร่วมทำผิดอยู่ในกลุ่มนี้ครับอย่างน้อยที่สุดสองคนครับแต่ตำรวจเนี่ยมีทีท่าเหมือนกับจะเป่าคดีนี้ทิ้งครับให้มันจบลงแค่การจับกุมนายดาบตำรวจคนหนึ่งนายดาบตำรวจหญิงนะครับ
อืม
ครับ
เท่ากับว่าดาบตำรวจหญิงตอนนี้ที่อยู่ในแก๊งแป้งนาโหนดเนี่ยตอนนี้ออกจากราชการเรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะพี่ไชยยงค์
ครับให้ออกจากราชการไว้ก่อนครับเพราะว่าถือว่าต้องคดีแล้วติดคุกแล้วครับ
อ่ะเดี๋ยวตามต่อไปแล้วกันนะครับวันนี้ขอบคุณพี่ไชยยงค์มณีรุ่งสกุลหัวหน้าศูนย์ข่าวเดลินิวส์ภาคใต้ตอนล่างมากเลยนะครับพี่ไชยยงค์ขอบคุณมากครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับ